ท่านสาธุชนมัธบริษัทยทั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้าตอนที่สิบห้านี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนดสิบข้อที่สามสำหรับสินและกำหนดสิบข้อที่สามนี่คือสิ่สิ่ก็เหมือนกับกำหนดสิบกำหนดสิบก็เหมือนกับสิน แั่็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเปชาจารย์แต่สำหรับสิงข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้น การนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำเขาองค์สมเด็จพระทศพลคือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วหรือเกิดชาติต่อๆไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรมสุขส่งยืนยันการหนีได้รกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาที่หลังเรา ตายไปก่อนเราตั้งเยอะฉะนั้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ว้าเสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็อย่าสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างแต่ความดีสิ่งสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสมปรายพบ ความดีที่พึงปฏิบัติันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นปปองกระเป็น,ปนกปงกรอะงกันตนไม่ลงอบายภูมิและต่อไปก็ทรงสินห้าหบริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าต้องเกิดเป็นสันนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานจะไม่มีกับท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทํามาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทําให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิใน่นา็หมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของผู้ท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม ล้วต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่าการเมสุเชาจาราเวรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่างดเว้นในการบริโภคกามาคุณนอกเหนือจากสามีละัญญาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสามีพัญญาของตอนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือพัญญาของู้คนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิงข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิ่งก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จปัะชินาสีบรมาสส,มาาสันดาสัมมาทัตุเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปใน่นก็หมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่เันแรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อกามเมนิบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิจะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขันเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นยิวไม่หนักนัก เอาว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านุทธบริษัทถ้าไปยุ่งกับพัญญาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้หลายผู้รับฟังจะถามว่ากฎหมายที่ไหนมาอก,กันมีโทษเป็นชู้สามีพรรัญญาเขบคนอื่นมีโทษประหารชีวิต เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกระมังบางทีบางอมันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทแต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสุงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลได้กระหมดสิบข้อใดข้อหนึ่งก็ตามวัดท่าสุงนี่ไม่ปรับโทษใครทั้งหมด ข้อไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะะวินยัยทีนี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถือประหารชีวิตน่ะเป็นกัรมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพันยาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีแระพันยาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธ ท่านผู้ระมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทนท่านพูดั้งกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้พิาพากษาท่านตัดสินว่าอย่างไงอรตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าหากว่าเราได้บริการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุขเพราะเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สมบายใจถ้ากขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารบทนเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ถ้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนผิด คิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกหามาเสมอทาเยอว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในในด้าน,นกามารมณ์ไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ตนเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็ม,มไปด้วยความสุขโปรกโศกโรกและในที่สุดรูปโฉมนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการยาข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็นไม่กันทันลราเวลาราก,การละสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จะเกียรแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าอย่างของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้ เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้วเธอนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มาเศร้าหมองลงไปแต่พูดตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านนนั้หลายย่ยที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดี แต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไป <c oughs> เพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระก,การสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอ,อิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอ,อิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและพัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับไดถ้ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรา รู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไรเมื่อนั้นระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเองก็จะเป็นที่รังเกียจขาพคนทั้งหลายไม่มีใครก็ปราถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนหน้บ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครูอยู่เสมอ และสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากนัน้งโทษการมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายพบอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ดระหลาไม่ต้องพูดกันเห็นอยู่แล้วเวรรวันนึกพม่มโลกก็มีจริงรานริพายก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่า ที่พูดอย่างนี้พูดตามตำราใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำราจริงและก็ได้บัตรปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้นก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายสบาย ต้องการเห็นสวรรค์ต้องการเห็นพมโลกก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทําความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษคนที่ทําความชั่วตกนรกคุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นรการใดมีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเสษ ยิงกล้าย,ยืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเาธิและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อย่างต่างประเทศแม้แต่พมา่าได้จีนเขาก็สามารถไปกันได้ คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมยังได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูดถึงว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไรคนผิดธรรมดาสงสัย ว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ขอตอบเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทพอันนี้จะยืนยันปเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบลัดจะพูดกันดีวัาท่าทรงทุกวัน ื่อการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นนะได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองหนูเฉพาะหนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรต้องทำรรโทก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชราพิญโยปฏิสัมมิทัปปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวหรือทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแลว้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงร,รวมความว่าเป็นการอาร่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพะร้ชาตินี้ชาติน่าตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ที่ไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้ศัพท์ว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระรมครูเลย เพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเป็นแถวเพราะว่าทานอภัยถึเขครับอย่าเข้าฌานหลับตาพลินเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านย่าไม่สงสัยผลของการไปพุทธปฏิบัติแบบวิชาสามและปัญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้แต่ก็สงสัยเหมือนกันรวมความว่าถ้าตายแจกความเป็นมนุษย์พระโทษกาเมสุมิชาจาร์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นยิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชมไอ้เจ้าหนามยิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมันได้ท่านว่ายาวสิบหกองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ พอไปยืนดูใกล้ๆน้ำยิ้วมันจะยาวกว่าตัวก็้งอตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลู่ติดนิดเดียวพอมีคนตต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพวรวดทะลุหลังข้างล่างท่านลนมาถูกสุนัขหมานรกมันไม่ใช่หมาธรรมดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อขึ้ืนสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ตีหล่นลงมาหมากัดกินและถูนาริวานเอาหอกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่ก็ลงความมาโทษทันในชาติหน้าไรแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนี้มาว่ากันถึงคุณถ้าเราเว้นข้อการเบรสุเมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะปัญญาและสามีของเรารักแด่งการมารณมนะ ร่วมรักมีความสุขได้กามารม์เฉพาะสามีและภรรยาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นกลรวงความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอกันเรืองอื่นไม่หนักนักทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยวก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้แต่เมื่อถ้าขัดใจก็เรื่องชู้สาวนี่บรรดาต่พุทธิริษัตว,วตขัดใจกัเรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้นไหล มามองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุขการปราศนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่ายังงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่การชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาท่านุทธบริษัทไดไปคบหาสมาคมกับคนอื่นไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่นอาใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีระพัญญาซื่อตรงก่ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็แปลว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความมีอยู่เป็นสุขจะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วยเพราะว่าใครๆครเขรักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร เจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่อมไปเจ้าชู้กับเมียเขาหรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตรีเอาไปฝ่ายปัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีชิงเข้าก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มีจะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบังหน้าทำนั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่นระบรรดาเทพธศาสัตว์ในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ ความยากลำบากเพะกก็เกิดขึ้นกับเรานละนอกจากนี้บรรดาท่านพระพุทธบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดขาดแคลนเยืสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านเดวยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป นี่ว่ากันทึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสมปรายะพบสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีและปัญญายเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมด การปฏิบัติสินไม่ใช่ประคาดธ,ธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิงข้อทีสามก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในเน่การมารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีนี่เขาไม่ห้าม จะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไปปพระเดี๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลริมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าถึงก็อะไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มาก ถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผู้ชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุขเป็นของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกันเรียกว,ว่ามีศีลทุกขอ้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็สันโดษย,ยินดีเพราะสามีและภรญยาของตนเองเท่านั้น ที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วยรักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วรักจิตใจเขาบู้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละเมิดสามีและพัญญาเขาบุ้คนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทํากับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเราเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพันญาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและพันญาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกว่ารักสามีและพันญา ต่อมาก็รักตัวเราเองเมื่อเราเป็นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคลคลทั้งหลายเขาบ่านามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมไม่ใช่ของอิ่มเหมือนอาหาร ไม่มีความจําเป็นนักบ้านของเราก็มีแล้สงสารสามีหรือพัญญาว่าจะต้องช้ำใจเราไม่ทำตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทำว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผู้กระทำในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่าย ทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเพาะสามีและพัญญานีร่รับบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการประพฤติช,ชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีของสาวกสาวกอ,องค์สมเด็จพรธรัรมสามิตรถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นด้วยบุตรทินดาเขาบุคคลอื่นด้วยบุตรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแตามพุทธบริษัทนนหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสำเด็ตว่าผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงห้ามที่เลยเ็นเพียงแนะนําว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านนี้บรรดาแต็พุทธบริษัทน์หลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเรามอไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกลัวความมาโทษทันประเพืนี้ไส้มาจากอะไรมาจากข่ายควานสันโดษ ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารยังขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผองก็ต้องอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักปัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสาม,มีและพัญญาของเราสงสารคนอื่นและกิดสันโดษจำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะพ,พัญญาและสาม,มีของเราเท่านี้รถบรรดาท่านพุทธริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหรรษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจรประการนี้จะไม่มีต่อไป แล่ท่านทั้งหลายจะเป็นที่รักขาบคุคคลทั้งหลายเป็นที่เคารพขขงบคุคคลทั่วไปอรรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก,ก่อนของความสุขสวัสิิ์พิพัฒนาบงคลสมบูรณ์คุณผลจงมีเดรบบันดาท่านพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี